สวัสดีครับวิภาวดี หกสิบ รถสวยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเราก็ทำการเดินทางไปส่งอามอบรถนะครับที่บ้านลูกค้าที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม ต้องขอขอบคุณนะครับลูกค้าแฟนเพจนะครับจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม เห็นรถสวยตรงปกถูกใจนะครับผมเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับสำหรับคันนี้ รถนิสสันนาวาร่านะครับผมราคาแสนกว่าบาทนะครับผม พร้อมโอนมัดจำนะครับผมให้ทางร้านของเรานะครับผม จัดส่งถึงที่นะครับผมทางร้านเราก็ยินดีบริการนะครับผม ไปจัดส่งให้นะครับผมเพราะว่าลูกค้านะครับผมไม่สะดวกมารับรถด้วยตัวเองนะครับผม ทางร้านของเราก็พร้อมจัดส่งให้นะครับผม พรุ่งนี้เช้านะครับผมรอรับรถได้เลยนะครับผม สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจรถมือสองสภาพดีนะครับรถเก๋งรถกระบะออโต้สี่ประตูนะครับผมเกียร์ธรรมดานะครับผมอสอบถามได้นะครับผมที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า สาม เก้า เก้า เจ็ด เจ็ดหรืออีกเบอร์นะครับศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ เก้า เก้านะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผมวิภาวดีซอยหกสิบนะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณครับผม